แล้วกูเติมแล้วไง กูพร้อม เชเชี่ยคือเซตใหม่ก็ต้องคมแล้วป่าวะ เออ แต่ว่ากูไม่มี point up นะเว้ย ไอ้กาย
ว่าไงจัด
วันเนี้ย กูพร้อมที่ชนะแล้วเว้ย
กูก็พอเหมือนกันเพื่อนเพราะถ้าเกิดกูแพ้กูตกเขียวหนึ่ง
กูมี buff ของดีมาเนี่ย
อะไรวะมึงเติมมา
สุดเลย สุดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมดอะหมดตู้แล้วเนี่ยกูดูว่ามึงอัดมาก่อน stream โอ้โห ผมผมก็ไม่ตาตากูแดงมาวะไปมั้งไม่ได้ไม่
ไม่นะแต่เยอะมากเลยเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหพี่จ๊ะทำไมเล่นสี่ต่อสามเล่นง่ายจังวะ
พาส
ซี เอส ซี เอส มันหัวโตเว้ยเราเล่นสี่ต่อสามมันจะยืดหัวแล้วมันก็แบบ หัวมันจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าวาโลมันทำไม่ได้ครับ แล้วดาบกูล่ะเฮ้ยคริสกูว่า
ไอริวมาเหรอมันทิ้งเพื่อนใช่ไหมตอนแรกมันทิ้งเรานะ
โอ้โห ไอ้กายกูเล่นเกมในเกม
ดีใจด้วยเพื่อน
น่ารักจุง เอ ดี เอช ดี bro bro I can't stop pressing Y I don't know why the Y has the oh look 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 เหมือนส่งบาส อะเหมือนกูส่งบาสให้ตัวเองอะกูส่งลูกบาสให้ตัวเอง
I will was photo
เอาเฮียล่วง ไอ้กายรับเร็ว รับ
Yoink.
กายไม่รับอ่ะกายเฮ้ยซื้อปืนซื้อปืนเฮ้ย Phantom ดิโอ้สัจัดแดนจัดแดนดูดูแชท combo combo
เจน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  เจนเจนเจน
ไม่ไม่กู combo อยู่ไอ้กาย Be right back when watch party ได้ bro โอ้ insane insane
One enemy remaining. Team A.
โอ้ยจะแดนจะแดน
Reloading. Reloading. There's the toehold.
โอ้ จัดแดน bro ไอ้แค่เปิดมาได้จัดแดนเลย
Now just dig in.
เอฟ ซี นะครับ อุ๊ยแชมรุดอืมวะจุบเขาไปหนึ่งที สวยกายแชทเสียงยิงมาสุดตีนไหมวะ
Reloading.
โอ้ my god เอ้า เฮ้ย แต่แป๊บนึงกู combo ก่อนกู combo ก่อนกู combo ก่อนที่กูตีไปยิง เฮ้ยคูณสิบคูณสิบห้าคูณยี่สิบคูณหนึ่งร้อย
Sorry. Well, one, no, no, ninety-three for Cypher. Bath.
Blocking sight. Spike down.
แบบอยากถือไม่เลิกเลย เฮ้ยจะแดนไม่ไม่มีอย่างอื่นแล้วอ่ะ แค่แค่เพียนเลย
sixty-five Omen and thirty-five for Sova.
Spike planted.
โอ้
One U Hall.
เลด raise low raise low
U Hall, U Hall in default.
เฮ้ยไอโยไอโยโอ้ย โย no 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 no
Say it again.
I've got your trail.
โอ้ยร้อยสี่สิบ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยู่
อย่าซื้อ อย่าซื้อสิ่งกินนี้ มันไม่ดี
เดี๋ยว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 มันแฟดเดี๋ยวมันแฟด
ให้ทำเอาไงเอาไง แอบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมายิงหมาหน่อย
เอ้ยมันมีเลสมันมีเลสกูช่วยกูช่วย
เดี๋ยวลางกูเลย
มันเอาปืนไปทิ้งอะไอ้เหี้ยหน้าหี
เฮ้ยแล้วมึงทำเสียงตีนหลุด
โทษที
ลอง
กูไปแล้ว Cypher you wanna play video game bro Yo you come play in my room okay Play game and chill you know winky winky
Yeah, boy.
เมื่อวานแพ้ทุกเกมที่กดเมื่อวานกดไปแบบเท่าไหร่วะเจ็ดเกมชนะสอง
กูก็ว่าแพ้ทุกเกมจริง
แพ้ในเกมไม่พอ แพ้ใจเขาอีก
จริงจริงๆเธอนั้นรัก
Step past this.
โอเค we will win this game okay man
Okay, okay.
Okay do you know just then bro
I, I know, I know.
Okay follow me okay three two one go Yeah let's go we will win this game
Let's go.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเขียว เฮ้ยไอ้โยว้าวมึงว่าเฟกหรือจริงวะ
Hunt.
Cypher inside.
วาร์ปมาเถอะ กูขอละ วาร์ปนะ
See ya.
Cover กูด้วย
Sight.
ปะกู Jett main น่ารักปะกู smoke ให้กู smoke ให้คนแพ้นอะ
Hawk out.
เออ heaven heaven one U hall โอ้โห ไอ้เหี้ยมัน suicide bomb
One enemy remaining.
Last one was heaven.
Triple จัดแดง
Reloading. If you see one of my creatures.
I drop you, man.
Thank you, bro.
Give me a kiss, bro. ไอ้โย That's a kiss.
Bro, that's not a kiss, man. That was suck.
Yeah.
<laughs> Whoa อยากเห็นมีดจากมุมมองคนอื่นจังเลยฮะ เออ นี่ครับ ดูของเพื่อนผมก็ได้ มันเห็นเป็นยังไงอันนี้สีส้มอ่ะ เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ ดูดิ โคตรยาว โคตรรุนแรง โคตรอ่ะโอ้โห ไอ้กายทำท่าทำเมื่อกี้ดิอีกรอบดิ <laughs> ไอ้เหี้ย Wait, that's sus, bro. That's sus, bro.
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
That's แทงคือขาดไอ้เหี้ยไม่โดนแท็บเลยเหรอ
Hawk out.
เอาเฮีย Op ยังไม่ได้เติม Op ไม่ได้ใส่มาดิ ไม่มี point up อะ
กูเอาไปถึงแค่ finisher
One close, one close left, one close left.
สวยชัด
อ่า bro.
One side, one back side.
No ร้อยสิบเล่นได้เล่นได้ Stand still, bro. Stand still. Okay, stand still. Hey, stop, stop, stop moving.
Hey yo, what the fuck?
Hey yo. Elbow, elbow.
Copy, copy.
About that.
I have one, I have one.
Two side, two side.
One in tube, one in tube, in tube, last one.
Down B.
ไอ้โห
Nice.
เฮียยิงเอ็มแลบเป็นแสนมั้งนะไอ้เฮียเนี้ยเมื่อกี้
Finished.
Nice.
Seek them out.
Flank. Go side, go side.
Party's over.
ไอ้เฮียจะจัดดงจัดแดนกับกูนะฮีเสร็จกูไปดิ
One enemy remaining.
สวย เฮ้ยจัดแดนจัดแดนไม่กินจัดแดนโน
G G, man.
Attackers win.
จี จี man.
จีครับ
เอาวะไม่จัดแดนอย่างไว้ก็ได้โดน uppercut อะ